วันนี้สองพี่น้องแต่งตัวเป็นแฮร์รี่พอตเตอร์น้อยไปโรงเรียนค่ะ ตื่นกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ ดูสดใส happy มากๆยายคนน้องก็ไปบอกรักพี่แต่เช้าเลย เตรียมพร้อมจะไปโรงเรียนแล้วนะคะ ยิ้มแป้นเลยค่ะ ปะเราไปกันได้แล้วค่ะพี่ซีนายยายน้องกล่าวนะคะ ส่ง love you ด้วย วิ่งเลยค่ะ เพื่อเตรียมพร้อมจะไปโรงเรียนเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ พี่ๆว่าตอนไปถึงโรงเรียนวันนี้น้องจะร้องหรือเปล่าวันนี้เป็นวันที่ห้าแล้วนะคะสำหรับการมาเรียนวันละแค่ สองถึงสาม ชั่วโมงค่ะ พี่ซีนายเตรียมตัวใส่รองเท้านะคะ เราจะได้ออกจากบ้านกันแล้วค่ะ จะได้ไม่สายนะคะ พี่ซีนายอ่ะแกล้งพี่ไปอีกหนึ่งกลุ่มนะจ๊ะ ไปเลยเอาไซโน่มาส่งพี่ๆด้วย ไปแล้วค่ะ ดูเหมือนจะราบรื่นนะคะ น่าจะ happy แน่เลยวันนี้ อ่ามาถึงโรงเรียนแล้วค่ะ ก็ยัง happy นะคะ น่ารักกับกระปิกมากเลยค่ะ แม่ชอบจังเลยเวลาลูกแต่งตัวแบบนี้ เขาดูมั่นใจนะ มีไม้บายด้วยน้องซาเนียก็คือตื่นตาตื่นใจเลยค่ะ เพราะว่า teacher นะคะก็แต่งตัวเป็นการ์ตูนนะคะ ในในแต่ละการ์ตูนที่ teacher ชอบอะไรประมาณนั้นนะคะ ไปค่ะ เข้ารั้วโรงเรียนกัน ฮัลโหล น้องเลน่าพี่เลโอ น่ารักจริงๆเลยสาวน้อยเอาพี่ซีนายหาวนะคะ ไปเดินไปส่งพี่ซีนายที่ห้องกันค่ะ ก็ดูเหมือนเหตุการณ์ราบรื่นดีไม่มีอะไรนะคะ แวะถ่ายรูปหนึ่งกลุ่ม อยู่ในโรงเรียนก็จะโพสเบาๆนะคะ โพสแรงไม่ได้อายเขาต้องโพสเบาๆค่ะ ก็เป็นสงบเสงี่ยมเจียมตัวนิดนึงค่ะ ทีนี้ถึงตาตัวเองจะต้องเข้าห้องเรียนแล้วนะคะ ก็ยังดูเรียบร้อยอยู่ค่ะกำลังจะเดินไปห้องเรียนแล้ว มาสวัสดีค่ะคุณแม่ อุ๊ยน่ารัก พอสวัสดีเสร็จค่ะทุกคน เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันเกิดขึ้น ร้องไห้หนักมาก ใจบางสุดๆ อ่ะ เอามาปลอบกันซะหน่อยสิพ่อแม่ก็ยังทำใจไม่ได้นะสงสารลูก แม่ก็ยังไม่ได้ให้คิดว่าจะมาเรียนจริงๆจังๆค่ะ มาเก็บมามาเก็บประสบการณ์เฉยๆ แม่เลยไม่ได้ซีเรียสในการที่ลูกจะเข้าเรียนวันละกี่ชั่วโมง หรือได้ไปโรงเรียนจริงจังแค่ไหนนะคะ เอาที่เขาสบายใจก่อนค่ะ แม่ชอบจังเลยค่ะ เวลาได้กอดแล้วก็ได้ปลอบแบบเนี้ย รู้สึกอบอุ่นดีค่ะ ร้องไห้หนักมากไม่ยอมเลยค่ะ เพราะเมื่อวานคุณพ่อแอบหนีกลับนะคะ เลยเข็ดเลยไม่กล้าวิ่งเข้าไปในห้องเลย ขนาดแม่บอกว่าแม่รออยู่ตรงนี้ก็ไม่เชื่อนะคะ เอ็นดู แล้วก็พาออกมาข้างนอกให้อารมณ์ดีสักแป๊บหนึ่งค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยเข้าไปใหม่ พอเข้าไปใหม่นะคะ เหมือนเดิมค่ะ ยิ้มแป๊บเดียวที่เหลือก็